อ่ะโอเคนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับที่ว่าเชื่อม ไอ้ขั้วสองขั้วนั้นแล้วนะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็ต่อสายลำโพงเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับลำโพง ทีนี้ลองเปิดดูครับ ตุบเลยหรือเปล่า <laughs> ปึ๊บ มีเสียงพัดลม ได้ยินเสียงแต๊กป่ะ แต๊กไหม แต๊กแล้วเนาะ โอเคทีนี้ลองปรับโหมดเป็นบลูทูธนะฮะ แล้วก็ เชื่อมต่อ เพลง สักหน่อยนึงนะครับ มีลิขสิทธิ์ไหม ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> มันชอบมีลิขสิทธิ์อ่ะ เอามันเขียนว่า no ลิขสิทธิ์มันก็ยังมีลิขสิทธิ์นะ เพลง ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มี ลิขสิทธิ์ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ มันบอกว่าไม่มีนะ โฆษณาอีกเอา ไม่รู้ล่ะ โอเคลองเชื่อมบลูทูธนะฮะ บลูทูธตัวนี้มันชื่อว่า อะไรหนอ เอาทีมี่ อ่ะทีมี่จะพูดละอ่ะ ไฟนิ่งละ ดังหรือเปล่าครับ <laughs> เปิดเพลง เปิดแล้วนะ เสียง โวลุ่ม มาแล้วนะครับ มาแล้วอ๋อมันข้างเดียวเนาะซ้ายข้างขวาเดี๋ยวสลับอีกข้างหนึ่งลอง เช็คว่าลำโพงดีไหมนะครับแอมดีข้างไหม โอ้โหผมไม่ได้ทำแจ็คดีนะฮะ โอ้โหขอครีมช่วยกัน แจ็คชั่วคราวนะครับ เสียบตรงนี้ โทษนะครับแป๊บนึงโอเค สไลด์ขึ้น ดังไหม เอ้ยไม่ดังเพราะอะไรอ่ะ เสียงเหรอ เอ้ยข้างหนึ่งไม่ดังล่ะ อ๋อแจ็คหลวมโอเค โอเคแจ็คหลวมแจ็คหลวมตรงนี้โอเค ดังแล้วนะครับ ซ้าย มันเป็นซ้ายเหรอโอเคซ้ายใช่ใช่ซ้าย ขวาเดี๋ยวไม่เป็นไรมันมีลำโพงข้างเดียวนะครับถือว่าดังละแจ็คมาหลวมเฉยๆโอเค โอเค โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เหมือนที่ผม บอกไปแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือมันมีจุดอ่อนตรงไฟ 22 โวลต์ประมาณว่า 22 โวลต์ตรงนั้นนะครับ ไอ้สายเขียวๆตรงนั้นนะครับ มันเกิดการอาร์คการร้อนนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมตรงนั้นนะครับ ก็ทำให้ วงจรกลับมาขับได้เหมือนเดิมปกตินะครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ